สวัสดีค่ะ คลิปนี้เมย์จะมาแชร์วิธีการทำดอกกุหลาบนะคะ อันนี้จะเป็นกระดาษสาค่ะ กลีบจากกระดาษสานะคะ วัสดุอุปกรณ์ง่ายมากเลยค่ะเนี่ย หนึ่งดอกนะคะ เราใช้ห้ากลีบค่ะ ได้มาจากร้านพันธมิตรของเรานะคะ ร้านคุณเจี๊ยบนะคะ ก็จะมีตุ้มสำลีกลีบดอกนะคะ ห้ากลีบค่ะ แล้วก็ใบ ใบกระดาษสานะคะ ที่ขาดไม่ได้ก็ปืนกาวนี่แหละค่ะ เดี๋ยวเราเริ่มทำเลยนะคะ มันใช้หลักการเดียวกันเริ่มจากกลีบที่หนึ่งนะคะ ทากาวก่อนนะคะ แล้วก็ใส่ตุ้มสำลีค่ะ คราวนี้เราก็มาติดที่โคนตุ้มนะคะ จากกลีบที่หนึ่งค่ะ ม้วนเข้าไปเลยค่ะ แล้วก็ทารอบโคนอีกทีนึงนะคะ ร้านคุณเจี๊ยบกระดาษสามุมบอร์ดนะคะ เมย์ซื้อมา คือตัวนี้เนี่ย จริงๆแล้วอ่ะ เราซื้อมาห่อเหรียญ เราเปลี่ยนจากตุ้มสำลีอะค่ะ เอาเหรียญใส่ มันก็จะกลายเป็นเหรียญโปรยทานนะคะ กะจะเอามาทำงานบวชแหละ พอดีมีลูกค้าขอให้ทำให้ดูก็เลยลองทำดูนะคะ นะคะ นี่ชั้นที่หนึ่งนะคะ ชั้นที่สองนะคะ แล้วก็แตะๆตรงนี้ก่อนค่ะ สังเกตให้กลีบอะค่ะ มันตรงระหว่างกลางนะคะ นี่นะคะ นี่ชั้นที่สองนะคะ มันก็จะ สวยแล้วอะ ทำเองสวยเอง <laughs> นักเลงพอ ชั้นที่สามนะคะ เราก็สับวางเหมือนเดิมค่ะ คือกระดาษสามันอัดอัดร่องกลีบมาแล้วอะค่ะ มันก็เลยค่อนข้างที่จะง่าย มันไม่เหมือนกับกลีบดอกไม้ จากกระดาษธรรมดานะคะ เนี่ยชั้นที่สี่แล้วค่ะ ชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นสุดท้าย แตะแค่นี้เลยค่ะเนี่ย ส่วนใหญ่กระดาษสาเขาเอาไปจัดมุมบอร์ด ก็ตกแต่งได้ทั่วไปนะคะ ก็สรุปแล้วก็สวยแหละ โอเคไหมคะ ขอบคุณค่ะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์เมย์นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ